ฝันว่านั่งเรือไปบนเกาะอย่าเพิ่งเลื่อนเพราะฝันนี้กำลังบอกทิศทางชีวิตคุณ ฝันว่านั่งเรือไปบนเกาะ ความฝันนี้ถือว่าดีและมีความหมายเชิงบวกมากโดยสื่อถึงการเดินทางของชีวิตที่กำลังเปลี่ยนทิศไปในทางใหม่ ความหมายโดยรวม เรือเท่ากับตัวคุณ การตัดสินใจ เส้นทางชีวิต ทะเลเท่ากับอารมณ์ความไม่แน่นอนสิ่งที่ยังมองไม่ชัด เกาะเท่ากับเป้าหมายความสำเร็จพื้นที่ปลอดภัยหรือจุดหมายใหม่ แปลว่าช่วงนี้คุณกำลังกล้าก้าวออกจากที่เดิม เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ฝันว่านั่งเรือไปบนเกาะ ด้านการเงิน ความฝันนี้เป็นสัญญาณว่าการเงินกำลังเคลื่อนตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ไม่ใช่แบบปุบปับต้องอาศัยความอดทนและการตัดสินใจที่ถูกจังหวะ ความหมายการเงินแบบเจาะลึก มีโอกาสได้เงินจากช่องทางใหม่ เช่นงานเสริมรายได้ออนไลน์ลูกค้าใหม่หรือแนวทางที่ไม่เคยทำมาก่อน เงินมาเป็นก้อนเล็กก่อนแล้วค่อยต่อยอดเป็นก้อนใหญ่ อย่ารีบร้อนถอนตัวกลางทาง รายจ่ายเพื่อการเดินทาง การลงทุนในตัวเอง เป็นเงินที่จ่ายแล้วไม่เสียเปล่า จะคืนกลับมาในอนาคต ถ้าในฝัน น้ำทะเลสงบเงินเข้าเรื่อยๆ มั่นคงวางแผนได้ น้ำแรงคลื่นสูงเงินก้อนใหญ่แต่ต้องเสี่ยงต้องคิดก่อนตัดสินใจ ถึงเกาะแล้วเงินก้อน โชคลาภปิดหนี้ได้สำเร็จ ยังไม่ถึงเกาะใกล้แล้วอย่าเปลี่ยนแผนกระทันหัน คำเตือนการเงิน ระวังเชื่อคนง่ายเรื่องลงทุน อย่าหยิบเงินอนาคตมาใช้ก่อนเวลา เคล็ดเสริมดวงเงินหลังฝัน ใส่เหรียญในกระเป๋าสตางค์9เหรียญ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟหรือบริจาคน้ำดื่ม ก่อนนอนอธิษฐานเบาๆว่า ขอให้การเงินเดินทางถึงฝั่งอย่างปลอดภัย ฝันว่านั่งเรือไปบนเกาะ ด้านความรัก ความฝันนี้สะท้อนว่าหัวใจของคุณกำลังเดินทางไปสู่จุดหมายใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นความชัดเจน ความหมายความรักแบบลึก เรือเท่ากับความสัมพันธ์ที่ต้องอาศัยการประคองกัน ทะเลเท่ากับอารมณ์ความไม่แน่นอนความคิดที่ยังลังเล เกาะเท่ากับคนที่ใช่ความมั่นคงหรือพื้นที่ปลอดภัยทางใจ แปลว่าความรักของคุณกำลังเปลี่ยนเฟสอย่างมีนัยสำคัญ คนโสด มีเกณฑ์เจอคนใหม่จากการเดินทางงานหรือโลกออนไลน์ เป็นความรักที่ค่อยๆพัฒนาไม่หวือหวาแต่จริงใจ คนนี้จะให้ความรู้สึก อยู่แล้วสบายใจมากกว่าตื่นเต้น คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะนิ่งขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น มีโอกาสคุยเรื่องอนาคตการอยู่ด้วยกันหรือวางแผนชีวิต ถ้าเคยห่างกันฝันนี้คือสัญญาณขอองค์การ กลับมาเจอกันตรงกลาง ถ้าในฝัน นั่งเรือไปด้วยกันรักไปต่อได้มีเป้าหมายเดียวกัน นั่งเรือคนเดียวใจคุณต้องการทบทวนความรัก ถึงเกาะแล้วความรักลงตัวได้สถานะชัด คลื่นแรงรักมีอุปสรรคแต่ผ่านได้ถ้าจับมือกันแน่น เคล็ดเสริมดวงความรักหลังฝัน จุดเทียนหอมหรือธูปหนึ่งดอกอธิษฐานเรื่องใจที่ชัดเจน ใส่เสื้อโทนขาวชมพูหรือฟ้าในวันที่รู้สึกอยากเปิดใจ พูดกับตัวเองเบาๆก่อนนอนนะว่า ขอให้หัวใจเดินทางไปเจอรักที่ปลอดภัย ฝันว่านั่งเรือไปบนเกาะ ด้านสุขภาพ ความฝันนี้เป็นสัญญาณว่าร่างกายและใจของคุณกำลังต้องการการฟื้นฟู มากกว่าการฝืนเดินต่อแบบเดิมๆ ความหมายด้านสุขภาพ เรือเท่ากับร่างกายที่ยังพาไปต่อได้แต่ต้องดูแล ทะเลเท่ากับความเครียดอารมณ์แปรปรวนความเหนื่อยสะสม เกาะเท่ากับการพักฟื้นจุดปลอดภัยการกลับมาดูแลตัวเอง แปลว่าสุขภาพโดยรวมยังไปต่อได้แต่ถึงเวลาที่ควร พักและจัดสมดุล สัญญาณที่ฝันกำลังเตือน พักผ่อนไม่พอนอนหลับไม่ลึก เครียดเงียบเงียบเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ร่างกายอาจอ่อนล้าปวดเมื่อยคอบ่าไหล่หรือระบบน้ำในร่างกาย ถ้าในฝัน ทะเลสงบสุขภาพจะค่อยๆดีขึ้นถ้าดูแลตัวเองต่อเนื่อง คลื่นแรงระวังความเครียดลงกระเพาะความดันหรือฮอร์โมนแปรปรวน ถึงเกาะแล้วฟื้นตัวเร็วมีเกณฑ์หายจากอาการเรื้อรัง นั่งเรือช้าๆร่างกายต้องการการพักยาวไม่ใช่พักแป๊บเดียว เคล็ดเสริมสุขภาพหลังฝัน ดื่มน้ำให้มากขึ้น 1-2 วันถัดไป อาบน้ำอุ่นก่อนนอนเพื่อคลายพลังเครียด ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือช่วยค่าน้ำดื่มผู้ป่วย อธิษฐานสั้นๆว่า ขอให้ร่างกายเดินทางกลับสู่ความสมดุล เคล็ดลับเสริมดวงหลังฝันว่านั่งเรือไปบนเกาะ ความฝันนี้คือดวง การเดินทางสู่ฝั่งที่ดี ถ้าเสริมถูกจุดจะช่วยให้เรื่องเงินงานใจและชีวิตไหลลื่นเร็วขึ้น เสริมดวงแบบง่ายทำได้ทันที ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เติมน้ำดื่มให้คน สัตว์ บริจาคค่าน้ำค่าไฟ เสริมให้ชีวิตไม่ติดขัดเหมือนเรือไม่เจอคลื่นแรง อธิษฐานก่อนอาบน้ำ ขณะน้ำไหลให้ตั้งจิตว่า ขอให้สิ่งไม่ดีไหลออกสิ่งดีพาฉันถึงฝั่งอย่างปลอดภัย ทำ3 วันติดจะรู้สึกโล่งใจขึ้นชัด พกของแทนน้ำติดตัว พวงกุญแจรูปปลาเรือเปลือกหอย หรือเหรียญสีเงิน1เหรียญ เสริมโชคด้านการเงินและการตัดสินใจ เสริมพลังใจและจังหวะชีวิต จัดมุมพักใจในบ้าน วางต้นไม้ใบเขียวหรือแก้วน้ำใส อย่าวางของแตกหักใกล้เตียง ช่วยให้ใจนิ่งหลับลึกดวงไม่แกว่ง เลือกวันเริ่มต้นสิ่งใหม่ วันจันทร์ ศุกร์เหมาะกับการเงินและความรัก วันพฤหัสเหมาะกับการตัดสินใจสำคัญ เหมือนเลือกวันออกเรือที่คลื่นนิ่ง คาถาเสริมดวงสั้นๆ ก่อนนอน นะโมเมตตานาวานำพา ขอให้ชีวิตถึงฝั่งดีมีโชคมีสุข ว่าจบหนึ่งครั้งตั้งใจนิ่งๆ 1 นาที คลื่นลมในทะเลในฝัน บอกอะไรคุณ คลื่นลม คือสัญญาณตรงที่สุดความหมายยิ่งชัด ความหมายตามลักษณะคลื่นลม ทะเลสงบคลื่นเบา ชีวิตกำลังเข้าที่เรื่องที่กังวลจะคลี่คลาย การเงินความรักเดินหน้าแบบไม่เร่งแต่มั่นคง คลื่นแรงลมพัดจัด มีแรงกดดันความเครียดหรือการตัดสินใจสำคัญ ดวงไม่ได้ร้ายแต่กำลังทดสอบใจ คลื่นสูงแต่เรือไม่ล่ม คุณแกร่งกว่าที่คิดปัญหาหนักแต่เอาอยู่ ผ่านรอบนี้แล้วดวงจะอัปเกรดแรงขึ้น คลื่นซัดเรือโคลง ใจลังเลมีคนหรือเรื่องทำให้ไขว้เขว ระวังคำพูดคนอื่นมากกว่าความจริง พายุฝนลมแรงมาก การเปลี่ยนแปลงฉับพลันงานเงินหรือความสัมพันธ์ หลังพายุจบมักมีข่าวดีตามมา เชื่อมกับชีวิตจริง คลื่นแรงเท่ากับช่วงเร่งช่วงกดดัน คลื่นนิ่งเท่ากับจังหวะสะสมพลัง คลื่นเปลี่ยนเท่ากับชีวิตกำลังเปลี่ยนเฟส เคล็ดเสริมดวงเมื่อฝันเห็นคลื่นแรง เช้าวันถัดไปล้างหน้าด้วยน้ำเย็นตั้งจิตให้ใจนิ่ง งดตัดสินใจใหญ่ภายใน 24 ชั่วโมง หลังฝัน ทำบุญเกี่ยวกับน้ำหรือช่วยค่าน้ำดื่ม สภาพของเรือในฝัน บอกดวงคุณตรงมาก เรือ คือภาพแทนตัวคุณการเงินชีวิตและพลังใจตอนนี้ ความหมายตามสภาพของเรือ เรือใหม่แข็งแรงสวย ดวงกำลังขึ้นมีพลังเริ่มต้นใหม่ การเงินดีขึ้นงานมีโอกาสใหม่ความมั่นใจกลับมา เรือธรรมดาแต่แล่นได้ดี ชีวิตไม่ได้หวือหวาแต่มั่นคง เงินเข้าเรื่อยๆแบบไม่ขาดมือ เรือเก่าแต่ยังไม่รั่ว แบกภาระเยอะเหนื่อยสะสม แต่ยังเอาตัวรอดได้ดวงยังไม่ตก เรือโคลงเคลื่อนช้า ใจลังเลกลัวตัดสินใจพลาด การเงินหรือความรักชะลอเพราะความไม่มั่นใจ เรือรั่ว น้ำเข้าเรือ มีจุดรั่วเรื่องเงินสุขภาพหรือพลังใจ ระวังรายจ่ายแฝงหรือคนดูดพลัง เรือใกล้ล่มแต่ยังไม่ล่ม ผ่านจุดหนักสุดมาแล้ว ถ้าอดทนอีกนิดดวงจะฟื้นแรง เรือจอดนิ่งไม่ไปต่อ ชีวิตติดกับดักความคิดเดิม ต้องกล้าขยับถึงจะเห็นทางใหม่ เชื่อมกับคลื่นลม คลื่นแรงบวกเรือยังไปได้ดวงแกร่งมากมีผู้คุ้ม คลื่นเบาบวกเรือพังปัญหาอยู่ที่ตัวไม่ใช่ดวง คลื่นแรงบวกเรือพังต้องพักหยุดฝืน เคล็ดเสริมดวงจากสภาพเรือ ถ้าฝันเห็นเรือรั่ว เก่าทำบุญซ่อมแซม วัดโรงเรียนโรงพยาบาล ถ้าเห็นเรือใหม่ แล่นดีจุดธูป3ดอกขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พกเหรียญสีเงิน1เหรียญเสริม เรือชีวิตไม่ล่ม ขอบคุณที่ฟังจนจบ ถ้าฝันนี้ตรงใจกดถูกใจไว้เป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อไม่พลาดคำทำนายดีๆแบบนี้นะคะ แล้วคุณล่ะ ฝันอะไรมาเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลย